เริ่มต้นที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นฝ่ายจะพาไปติดตามโครงการดีๆของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยค่ะ ที่เขาจัดโครงการ Your Stylish Adventure Awaits จะเป็นเรื่องราวอะไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย จำกัด เปิดตัว มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส ใหม่ รถยนต์ SUV 7 ที่นั่ง โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ใหม่สไตล์โฉบเฉี่ยว สะท้อนความหรูหราผสานดีไซน์สปอร์ต ทั้งภายนอกและภายใน ด้วยฟังก์ชันระบบการขับขี่สุดล้ำสมัย ที่เหนือกว่ารถในรุ่นเดียวกันค่ะ
อย่างแรกคือนั่งสบายฮะสบายไว้ก่อนภรรยาต้องนั่งสบายไว้ก่อนเดี๋ยวหงุดหงิดนะฮะแล้วก็สามารถได้หลายรูปแบบหมายถึงว่าในเรื่องของการปรับเบาะอะไรต่างๆ คือปรับเปลี่ยนจะไปกันเป็นชุดใหญ่ก็ได้ หรือจะไปแบบว่าช้อปปิ้งคนเดียวก็สามารถที่จะปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆนะฮะอื่นๆก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ที่เราคิดว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ระบบการเตือนอะไรอย่างนี้มันต้องมีสมัยนี้ เพราะว่าเราบางทีเราทำหลายอย่าง เราก็อยากจะได้รถที่เราขึ้นไปแล้ว ขับไปเลยไม่ต้องคิดมากว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าตรงนู้นนี้เราแบบไว้ใจได้ก็ดีแล้วแหละ
มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส ใหม่ได้รับการพัฒนาให้เป็นรถ SUV ที่สามารถตอบสนองทั้งการขับขี่ในเมืองใหญ่ และการผจญภัยสำหรับการออกทริปการเดินทางเหนือกว่ารถอื่นๆในรุ่นเดียวกัน ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางและประณีตทุกรายละเอียด ช่วยตอบโจทย์และรองรับทุกสมาชิกในครอบครัวให้เดินทางสู่ทุกจุดหมายได้อย่างมั่นใจ เปี่ยมสุนทรียภาพค่ะ